ครับ สวัสดีครับ นะครับ ก็จากโรงเรียนบ้านประตงนะครับ สังกัดสำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 2นะครับ วันนี้โรงเรียนบ้านประตง จะขอนำเสนอกลไกการบริหารการจัดการของเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา นะครับ ที่โรงเรียนบ้านประตงเป็น โรงเรียนแกนนำนะครับ โดยมีโรงเรียนเครือข่ายประกอบอีก 3 โรงเรียนด้วยกันนะครับ ภาพรวมของ เครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษานะครับ ประกอบด้วยโรงเรียนบ้านประตงเป็นโรงเรียนแกนนำนะครับ เรามีโรงเรียนเครือข่ายจำนวน 3 โรงเรียนนะครับ ประกอบด้วยโรงเรียนบ้านทับช้าง โรงเรียนสอไทยเสรีอุตสาหกรรม 2 และโรงเรียนบ้านทรัพย์เจริญ โดยข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนแกนนำก็คือโรงเรียนบ้านประตงนะครับ โดยมี นายสุเมธคันถีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ มีข้าราชการครู 49 คน นักเรียนจำนวน 1,044 คนนะครับ จุดเด่นของโรงเรียนแกนนำก็คือ การวางแผนระบบประกันคุณภาพ เน้นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นะครับ ส่วนโรงเรียนเครือข่ายนะครับที่ 1นะครับ ประกอบด้วยโรงเรียนบ้านทรัพย์เจริญนะครับ โดยมีผอ.ดนัยชาติศรีนะครับ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ มี ข้าราชการครู 34 คนนะครับ นักเรียน 698 คน จุดเน้นของโรงเรียน บ้านทรัพย์เจริญก็คือโรงเรียนส่งเสริมการเรียนรู้ นะครับ โรงเรียนเครือข่ายโรงที่ 2ครับ คือโรงเรียนบ้านทับช้าง โดยมี ผู้อำนวยการนางสาววนิดา ปรียา อนุกูลนะครับ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครู 32 คน จำนวนนักเรียน 610 คนนะครับ จุดเน้นของโรงเรียนบ้านทับช้างก็คือมีสื่อวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัย นะครับ และโรงเรียนสุดท้ายที่เป็นโรงเรียนเครือข่ายก็คือโรงเรียนสอไทยเสรีอุตสาหกรรม 2นะครับ โดยมีผอ.ลดีพรเจริญสุขเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ มีข้าราชการครู 8 คนนะครับ นักเรียน 217 คน จุดเน้นของโรงเรียนสอไทยเสรีอุตสาหกรรม 2 ก็คือมีภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ นะครับ กลไก ในภาพของการบริหารจัดการเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพ โรงเรียนบ้านประตงนะครับ ที่เป็นโรงเรียนแม่ข่ายนะครับ ที่เรามีกลไก ที่จะนำเสนอเป็น ภาพที่จะสามารถเป็นตัวอย่างหรือแบบอย่าง ที่ดีให้กับโรงเรียนต่างๆได้ ดังนี้นะครับ วางรากฐาน นะครับ สานต่อถักทอผลสัมฤทธิ์อันนี้เป็นภาพที่เราบริหารจัดการโดยทั้ง 3 จุดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางรากฐานหรือการสานต่อหรือการถักทอผลสัมฤทธิ์เราจะนำ PLC นะครับ เป็นตัว ขับเคลื่อนนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนในการวางรากฐานนะครับอันนี้ก็ จะเป็นขั้นตอนของกรอบ การที่เราจะบริหารกลไกบริหารจัดการในของเครือข่ายนวัตกรรมนะครับ เราลองมาดูอีกทีว่าในกลไกบริหารจัดการ ของเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพของโรงเรียนบ้านประตง นะครับใน จุดแรกเลยที่ เราเน้นเลยก็คือ วางรากฐานนะครับเรามาดูที่ว่าการวางรากฐานนั้น เรามีจุดยึดมั่นหรือจุดเน้นอย่างไร นะครับโดยการวางรากฐานนั้นเรานำระบบ PLC เข้ามาคือกระบวนการเรียนรู้เข้ามาช่วยนะครับโดยมีอยู่3ปัจจัยสำคัญที่เราเป็นปัจจัยหลักก็คือการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีนะครับแล้วก็2การนิเทศ3การติดตามระบบประกันคุณภาพภายในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะขยายออกไปยังไงอีก ในภาพของการวางรากฐานที่เราบอกว่าใช้ PLC เป็นตัวจากในตัวขยาย การบริหารจัดการก็คือ1การใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีเนี่ยนะครับเรามีการประชุมหารือต่างๆโดยใช้กระบวนการของ PLC เป็นฐานเลยนะครับเรามีกระบวนการกลุ่ม นะครับมีการ จัดกระบวนการกลุ่มหาจุดที่เราจะ นำมาวิเคราะห์หรือนำมาพูดคุย แล้วก็นำไปสู่การแก้ปัญหาหรือการสร้างนวัตกรรม เพิ่มขึ้นมาเพื่อกลับไปแก้ปัญหาโดยใช้กระบวนการ PLC นะครับ ในจุดที่2ในเรื่องของการวางรากฐานก็คือการนิเทศ นะครับการนิเทศก็ในภาพเดียวกันนะครับเมื่อมีการวางรากฐานเสร็จแล้วกระบวนการของโรงเรียนบ้านประตงที่เป็นโรงเรียน แกนนำนะครับเราก็ต้องมีการนิเทศร่วมกันนะครับระหว่าง โรงเรียน นะครับ โรงเรียนแกนนำและโรงเรียนเครือข่ายนะครับเรามีการนิเทศร่วมกันนะครับเหมือนกับเรามีการเชื่อมโยงกันระหว่างโรงเรียนแกนนำกับโรงเรียนเครือข่ายทั้ง3โรงนะครับแล้วก็มาสรุปในภาพที่เราสามารถที่เราจะแก้ไขร่วมกันในบางจุดหรือบางประการอย่างไรได้นะครับแล้วก็นำไปใช้ในภาพรวมที่เป็นจุดขยายผลร่วมกันนะครับอันนี้ก็ส่งผลมาจากการนิเทศนะครับ ในจุดที่3ที่อยู่ในกรอบของการวางรากฐานนะครับก็คือการติดตาม ระบบการประกันคุณภาพภายในอันนี้เป็นจุดโฟกัสเลยที่มันส่งผลไปสู่ผลงานหรือคุณภาพการศึกษา ในท้ายที่สุดของการบริหารจัดการหรือการพัฒนาระบบกลไก ในการบริหารจัดการเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษาก็คือ ในกระบวนการติดตามนะครับที่เราเอา ตัว PDCA เข้ามาใช้นะครับในกรอบของกระบวนการติดตามดังนั้นจะเป็นวงจรที่เราจะต้องมีกระบวนการนี้ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการทำหรือการตรวจสอบรวมไปถึงการเก็บข้อมูลต่างๆนะครับทบทวนในสิ่งที่เราทำไปอันนี้ก็เป็นภาพของการติดตามที่ในแต่ละโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนแกนนำหรือโรงเรียนเครือข่ายก็เข้ามามีส่วนได้ส่วนเสียหรือมีส่วนร่วมกันนะครับอันนี้ก็เป็นภาพหนึ่ง นะครับในข้อที่2ที่เราให้ความสำคัญอีก ประการหนึ่งก็คือ เมื่อวางแผนร่วมกันแล้วก็ต้อง สารงานต่อนะครับก็คือมองไปข้างหน้านะครับว่าในกลไกของการบริหารจัดการเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพของโรงเรียนบ้านประตงเนี่ยรวมทั้งโรงเรียนเครือข่ายเนี่ยเราสานต่ออย่างไรบ้างนะครับในการสานต่อเนี่ยเราจะใช้ในเรื่องของ Active Learning เนี่ยนะครับที่เราจะต้องสนับสนุนให้เกิดเป็นเขาเรียกว่าเป็นกิจนิสัยหรือเป็นวัฏจักรของมันที่นำไปสู่นักเรียนได้อย่างชัดเจนนะครับนั่นก็คือ Active Learning นะครับดังนั้น Active Learning เนี่ยจะมีอยู่ด้วย3จุดใหญ่ๆด้วยกันที่เราขยายผลไปนะครับเดี๋ยวจะพูดถึงนะครับเช่นบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย นะครับการสอนแบบบูรณาการหรือการเสนอนวัตกรรมการเรียนรู้นะครับเดี๋ยวจะพูดถึงทีละหัวข้อครับในภาพของการสานต่อที่บอกว่าใช้กระบวนการ Active Learning นะครับเราจะมองไปที่ระดับปฐมวัยนะครับเราต้องมองไปที่จุดก่อนดังนั้นในระดับปฐมวัยนะครับเราก็จะมีกิจกรรมของบ้าน วิทยาศาสตร์น้อยนะครับตัวนี้เข้ามาในเรื่องของการทำให้เกิดผลที่เรามองเห็นในเรื่องของ Active Learning นะครับดังนั้น โรงเรียนส่วนหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนแกนนำก็คือโรงเรียนบ้านประตงหรือ โรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนบ้านทับช้างโรงเรียนบ้านทรัพย์เจริญหรือโรงเรียนสอไทยเสรีอุตสาหกรรม2ทั้ง4โรงเรียนนี้นะครับเราผ่านกระบวนการของโรงเรียนที่ผ่านการประเมินนะครับในรอบที่3ในเรื่องของบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะครบวงจรหมดเลยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในกลุ่มที่เรารักษาหรือคงสภาพทั้ง4โรงเรียนเลยดังนั้นก็ส่งผลให้เห็นว่าในเรื่องของ Active Learning ในระดับปฐมวัยนั้นนะทั้ง4โรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนแกนนำหรือเครือข่ายนะครับก็อยู่ในโรงเรียนที่ เน้นในเรื่องของ Active Learning ครับมาดูอีก จุดหนึ่งครับในเรื่องของ Active Learning ที่บอกว่าการสอนบูรณาการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับในภาพนี้ ในส่วนของโรงเรียนแกนนำนะครับก็คือโรงเรียนบ้านประตงเนี่ย เมื่อปีการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มีการ เกิดโรคระบาดเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทำให้การเรียนการสอนนั้นต้องเปลี่ยนวิธีการจาก on-site นะครับที่มาเรียนที่โรงเรียนเปลี่ยนไปเป็น นะครับ on hand on meeting นะครับหรือ Zoom หรือ on demand ต่างๆเนี่ยหลากหลายมากเลยนะครับดังนั้นในจุดนี้นะครับก็ในสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็มีโครงการที่มีการประกวดนะครับหรือ พยายามส่งเสริมให้ครูผู้สอนเนี่ยได้จัดกิจกรรมเพื่อถ่ายทอดให้กับนักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะครับ ดังนั้นในภาพนี้นะครับโรงเรียนบ้านประตงเนี่ยในฐานะที่เป็นโรงเรียนแกนนำก็ประสบผลสำเร็จในการสอนแบบบูรณาการที่ชัดเจนก็คือได้รับรางวัลในภาพของการส่งสื่อประกวดหรือในการประกวดที่เราส่งไปนั่นก็คือผลได้จากการที่เราส่งไปให้นักเรียนเรียนรู้ที่บ้านนั่นเองนะครับก็เป็นภาพสะท้อนกลับมาให้เห็นถึงคุณภาพในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เรา สรุปหรือสะท้อนกลับมาให้เห็นถึงคุณภาพ ของเราอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ในการที่เรานำเสนอสู่นวัตกรรมการเรียนรู้สู่ภายนอกหรือที่เราเรียกว่า Open House นะครับทำให้ บุคคลภายนอกต่างๆเนี่ยสามารถที่เข้ามา เรียนรู้หรือนำ นวัตกรรมต่างๆที่เราได้จัดการเรียนการสอนเป็นผลสำเร็จขึ้นมานำไปใช้หรือนำไปทดลองดูกับโรงเรียนปลายทางนะครับดังนั้นก็ในภาพนี้ก็ยังมีคณะที่มาขอศึกษาดูงานในกระบวนการ Active Learning นะครับที่เราประสบผลสำเร็จนะครับนำไปเสนอผลงานในระดับ เขตพื้นที่การศึกษา หรือการที่เราได้รับรางวัลจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยคุณครูของเราในหลายๆท่านนะครับได้รับรางวัลได้รับคำชมเชยจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในเรื่องของการสอนแบบ Active Learning ที่มีผล ประกอบการที่ชัดเจนและเป็นผลที่สามารถนำไปขยายผลและเป็นแบบอย่างให้กับ ผู้สอนอื่นๆหรือโรงเรียนอื่นๆได้ในอนาคตครับ นะครับภาพต่อไปนะครับที่เราอยู่ในกรอบของกลไกการบริหารจัดการเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพโรงเรียนบ้านประตงก็คือการ ถักทอผลสัมฤทธิ์นะครับในเรื่องของการถักทอผลสัมฤทธิ์เนี่ยเราต้องมองในภาพของมันว่าการถักทอก็คือการที่เรานำหลายๆสถานศึกษามารวมกันแล้วก็มาพัฒนาร่วมกันมาสอดคล้องมาถักทอมามีความสัมพันธ์ร่วมกันนะครับดังนั้นในการถักทอในความหมายนี้ก็คือการมีส่วนร่วมการมีส่วนร่วมจากใครบ้างก็คือจากโรงเรียนแกนนำก็คือโรงเรียนบ้านประตง นะครับร้อยสานต่อกับโรงเรียนเครือข่ายทั้ง3โรงเรียนก็คือโรงเรียนบ้านทับช้างโรงเรียนบ้านทับเจริญและโรงเรียนสอไทยเสรีอุตสาหกรรม2ดังนั้นใน4โรงเรียนเราจะร้อยถักทอการมีส่วนร่วมต่างๆในเรื่องอะไรบ้างนะครับส่วนใหญ่เราเน้นมาอยู่2ประเด็นด้วยกันก็คือ ผลของการประเมินคุณภาพภายในที่เราจะเห็นภาพออกมาว่าเมื่อเราร้อยถักทอหรือการมีส่วนร่วมร่วมกันแล้วผลการประเมินคุณภาพภายในนั้นมีการพัฒนามากขึ้นนะครับหรือผลการประเมินคุณภาพภายนอกก็มีการพัฒนามากขึ้นที่มองเห็นได้ชัดเจนครับก็เรามาดูผลของการประเมิน คุณภาพภายในสถานศึกษาในระดับการศึกษาปฐมวัยนะครับประจำปีการศึกษา 2564 นะครับจะเห็นได้ว่าโรงเรียน แกนนำและโรงเรียนเครือข่ายนะครับผลประกอบการที่เราได้รับก็คือระดับดีเลิศจนถึงยอดเยี่ยมนะครับจะเห็นว่ามีการพัฒนามากขึ้นครับ อีกข้อหนึ่งผลของการ ประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับในปีการศึกษา 2564 นะครับก็เห็นผลประกอบการเช่นเดียวกันก็คืออยู่ในระดับดีเลิศจนถึงยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันครับ นะครับในอีกส่วนหนึ่ง เมื่อเราพูดถึงภายในแล้วเราก็จะมาดู ในการประเมินคุณภาพภายนอกสถานศึกษานะครับตอนนี้เราจะนำเสนอในเรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับในปีการศึกษา 2564 นะครับก็จะเห็นได้ว่าโรงเรียนแกนนำและโรงเรียนเครือข่ายนะครับก็จะมีผลประกอบการในระดับดีจนถึงดีมากครับ นะครับสุดท้ายนะครับในผลการประเมินคุณภาพภายนอกของสถานศึกษา ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับปีการศึกษา 2564 เราก็จะเห็นว่าผลประกอบการของโรงเรียนแกนนำและโรงเรียนเครือข่ายนะครับก็อยู่ในภาพของดีจนถึงดีมากนะครับจะเห็นได้ว่ามีการพัฒนามากขึ้นตามลำดับครับ สุดท้ายนี้เราจะเห็นได้ว่ากลไกการบริหารจัดการเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพนะครับของโรงเรียนบ้านประตงจากในภาพรวมของการวางรากฐานสานต่อถักทอผลสัมฤทธิ์ส่งผลให้การประเมินคุณภาพภายในและคุณภาพภายนอกของสถานศึกษาเรามีการพัฒนาอย่างยั่งยืนและมั่นคงต่อไปเป็นที่สามารถนำไปเป็นแบบอย่างได้ก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ให้โอกาสโรงเรียนบ้านประตงได้นำเสนอในโอกาสนี้ครับขอขอบพระคุณครับ